พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
สวัสดีครับผมร้อยเอกกิติศักดิ์สิทธิวงศ์จิตอาสาเก้าศูนย์สี่รหัสหนึ่งกไก่หนึ่งสองห้าหลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่หนึ่งทับหกสามครับ
สวัสดีครับผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษมจิตอาสาเก้าศูนย์สี่หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สองรหัสหนึ่งขีดสองกศูนย์สี่หกครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่มดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเก่ง
เจอกันอีกแล้วครับวันนี้เราทั้งสองคนก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม
เจอกันอีกแล้ว ใช่
มาพาพี่น้องที่ชมและสดมาชมกิจกรรมดีๆอีกแล้วครับ
ครับวันนี้มาไกล
เนื่องใน ครับวันที่สองกุมภาของทุกปีครับ
นะ ครับ
เป็นวันนักประดิษฐ์ครับ
นะ
เราจึงมากันที่นี่ครับ
ที่ไหนเอ่ยครับน้องเก่งนะ
วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์
การเกษตร
การเกษตรพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่ที่คลองหนึ่ง
เฉลิมพระเกียรติ ครับ อำเภอคลองหลวง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ
จังหวัดปทุม ครับนะ
เราไม่ได้อยู่ที่ราชบุรีครับวันนี้ครับ
วันนี้เราออกนอกพื้นที่
ใช่แล้วครับ
มาไกลมา
และเราพาน้องๆเยาวชนโรงเรียนท่ามะขามครับจากจังหวัดราชบุรีนะครับโดยพี่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกิจการพลเรือนของกองพันพัฒนาที่หนึ่ง
ครับ ครับ
พาน้องๆมาเที่ยวชม
พิพิธภัณฑ์ด้วย
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่นี่เลยครับพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรานะครับ
ครับ ในหลวงรักเรานะครับ
มีแต่ปกติจะเห็นว่าเรารักในหลวงนะครับอาคารแห่งนี้มีชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรานะครับ
ครับ ครับ
ทราบว่าพื้นที่ที่นี่กว้างมากเลยนะครับมีหลายๆอาคารมากเลย
ครับ ครับ
อาคารแรกครับไฮไลท์วันนี้เราจะ พาไปชมกันด้านในเลยครับพี่มดครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปหาผู้รู้นะครับผู้รู้ที่จะให้ความรู้กับผู้ชมไลฟ์สดทางบ้านแล้วก็กับนักเรียนน้องๆที่มาชมในวันนี้แล้วก็กับเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ อ่า ครับ พี่ ใช่แล้วครับ ครับพี่วิทยากรของเราจะพาเข้าชมนะครับด้านในเลยครับไปพร้อมกันเลยครับ
ไปนะครับ ครับ นะครับ ก็ถือเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งหนึ่งนะครับที่อยากให้เยาวชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กัน
ครับเป็น เรียก ครับ อ่า
นะณพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้นะครับให้พี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ
ครับ
ที่ปทุมนะครับปทุมธานีนะครับคลองหนึ่งนะครับ
ครับอ้าวเราเจอแล้ว
อ่าเจอแล้วครับตอนนี้น้องๆก็กำลังรับ
นะผู้รู้ของเรา
ฟังการบรรยายอยู่เลยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีคัร
ครับสวัสดีคร บั
บ น้องๆสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยว ยังไงก็ขอโยนไมค์ให้กับผู้รู้ของเราเลยนะครับ
สักครู่ นะครับเดี๋ยวขอ
แนะนำตัวแล้ว
อ่าให้พี่แนะนำตัวแล้วก็ทักทายพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านสักนิดนึงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับปาริสสินภักษานะครับหรือ บิ๊กครับนะครับบิ๊ก
พี่บิ๊กนะครับ
ครับ ก็ขอ รับหน้าที่นะครับในการเป็นเป็นไกด์จำเป็นในวันนี้
ครับ เป็นไงอ่าครับจะพาพวกเราเที่ยวชมที่นี่ใช่ไหมครับ
นะครับ นะครับ
ที่นี่มีความเป็นมาคร่าวๆยังไงครับ
จริงๆตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรา
อ๋อ
นะครับก็ถือว่าเป็น
อ๋อเห็นป้ายด้านหน้า
ใช่ครับ
ในหลวงรักเราปกตินี่คือเรารักในหลวง
ครับ ปกติ เราจะได้ยินคำว่าเรารักในหลวง
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าทำไมในหลวงท่านท่านถึงรักเรา
อ๋อ มีคำตอบอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคำตอบผ่านเรื่องของพระราชกรณียกิจพระจริยวัตรของท่านนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวให้พี่ๆ
งั้นเดี๋ยวเราก็พาชมที่ชมไลฟ์สดนะ
ครับ
ครับ
ชมชมไปกับน้องๆเลย
ไปพร้อมๆกับน้องๆเลยนะครับน้องๆเยาวชนของเราอย่างที่บอกนะครับมาจากโรงเรียนท่ามะขามจังหวัดราชบุรีนะครับโดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันพัฒนาที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็ พามานะครับเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่บิ๊กนะครับพาชมเลยครับโอ้โหน่าสนใจมากเลยครับดูแล้วพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ นะครับจุด จุดแรกที่เราเดินเข้ามาในอาคารแล้วเราจะพบกันนะครับอันนี้ก็คือตัวขบวนนะครับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับก็
อื ม
ถือเป็นอีกหนึ่งขวัญและกำลังใจของเกษตรกรของประเทศไทยนะครับที่ที่เรามีเรื่องของการพลิกฟื้นตัวพระราชพิธีตัวนี้ครับในสมัยรัชกาลที่เก้า
ครับ อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันเราก็จะเห็นนะครับผ่านทางทางโทรทัศน์นะครับในช่วงต้นฤดูการเพาะปลูกนะครับ
ครับ ทางทีวีนะครับการ ครับ เป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรใช่ไหมครับในการทำนาปลูกข้าวนะครับก่อนที่จะ
ครับ ครับ
ปลูกข้าวทำนานะครับ
ซึ่งนะฮะอันนี้ก็คิดว่าน้องๆรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้พบเจอขบวนเต็มๆแบบนี้สักเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
นะครับอันนี้เราก็ถือว่าจัดแสดงให้เห็นถึง
อันนี้คือขบวนเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ในทางเข้าเลย ใช่ครับขบวนเต็มๆเลยนะครับ
น้องๆเคยเห็นไหมเอ่ยเคยเห็นไหมครับ ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมครับ เคยในทีวีเคยเห็นไหมอ่าเคยเห็นแต่ในทีวีใช่ไหมครับอันนี้คือจำลองมาให้เห็นนะครับ
ใช่ครับจำลองให้เห็นครับ
อ๋อ มีพระโคนะครับมีพิธีการจรดพระนางคันแรกนาขวัญด้วยนะครับและ
ก็ถือว่าเป็นพิธีพิธีพราหมณ์นะครับซึ่งซึ่งจริงๆเราจะมีเรื่องของสองพิธีคือพิธีสงฆ์แล้วก็พิธีพราหมณ์
ครับ ครับ
นะครับ
อ่านะครับไป
ได้ครับ ไปต่อนะฮะ
ต่อกันเลยครับ ไปครับน้องๆครับตามพี่ไปเลยครับ
นะ ก็ ท่านผู้ชมไลฟ์สดทางบ้านอาจจะ ได้ชมไม่ทั่วถึง
ครับ
นะเพราะเวลาเราช่องไลฟ์สดมีน้อยนะครับ
เห็นพี่พิธีกรของเราบอกว่าที่นี่นะครับสองวันก็ชมไม่หมดครับพี่มดครับ
ที่เราเห็นด้านซ้ายมือนะครับ
ด้านซ้ายมือครับ
ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งครับเป็นโซนเกษตรเกษตรนะครับตัวนี้ก็ จัดแสดงนะครับเป็นโรงภาพยนตร์แอนิเมชันสามมิติ
เป็นโรงภาพยนตร์เลยใช่ไหมครับ
นะครับ อ่าใช่ครับเราเราจะนำเสนอเรื่องของตัวพระอาชญาภาพนะครับเรื่องของพระราชประวัติพระเกียรติคุณพระอาชญาภาพของในหลวงรัชกาลที่
โอ้โห ครับ
เก้า
ครับ
ผ่านภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันสามมิติตอนนี้
สามมิติด้วย
ใช่ครับปัจจุบันตอนนี้เราก็จะมีทั้งหมดเก้าเรื่องด้วยกัน
ครับ
นะครับที่เราเห็น
เก้าเรื่องด้วยกันนะครับนี่เลยใช่ไหมครับสามมิติด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ อ่า นะ ใช่ครับ เราก็จะสื่อถึงเรื่องของรัชกาลที่เก้าที่ท่าน
ครับ
เหมือนทำทำประโยชน์ให้กับพระสงฆ์นิกรประชาชนชาวไทยเรา
อืม
นะครับอย่างที่เห็นนะครับ
ถ้า น้องๆสนใจหรือผู้ชมที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านสนใจจะมาเที่ยวชม
ครับ ครับ
มีค่าใช้จ่ายไหมครับในการเข้าชม
สำหรับค่าเข้าชมปกตินะครับเด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษา
ครับ ครับ
นะครับจะอยู่ที่สามสิบบาท
อ๋
นะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็อยู่ที่ห้าสิบบาท
อสามสิบบาท ห้าสิบบาทนะครับดูหนังได้เลย
นะครับ ดูหนังได้เลยครับ
โอ้ครับ
นะครับ
ก็สามารถ
คล้ายๆคล้ายๆสามสิบบาทรักษาทุกโรคอันนี้สามสิบบาทชมได้ทุกเรื่อง
<laughs> อันนี้สามสิบบาทชมได้ทุกเรื่องนะครับ
อ่า
นะครับจะเห็น
นี่
ได้ครับไปต่อกันเลยครับ
จะเห็นโปสเตอร์สองสองด้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพยนตร์นะครับอย่างที่เราเห็นคำว่าคิดถึงไม่ลืมเลือนอันนี้เราจะคุ้นกับตัว
อ่าสองด้าน เป็นตัวอย่างภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
symbolic สัญลักษณ์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเรียกว่าติดตัวตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนที่นะครับตัวกล้องตัวดินสอนะครับหรือว่าตัว
ครับ อ่า ครับ วิทยุ
ไมค์วิทยุนะครับ
อ่าครับเป็นสิ่งที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงนำติดตัวตลอดเลยนะครับที่ท่านทรงงานนะครับเราก็จะเห็นภาพเป็นภาพที่คุ้นเคยเลยนะครับแต่ถ้าเราเข้าไปชมเวลาเราอาจจะไม่พอเดี๋ยวเราค่อยกลับมาชมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้พี่
ใช่ ครับ อ่าครับ ได้
บิ๊กพาเราไปชม
ได้ครับ
จุดอื่นกันต่อเลยครับ
เชิญครับผม
ไปครับน้องๆครับไปชมกันต่อนะครับ โอ้โหกว้างใหญ่มากๆเลยนะครับที่นี่ มีทั้งหมดกี่ชั้นครับพี่บิ๊กครับที่นี่ครับ
เฉพาะนะครับเฉพาะในตัวพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจัดแสดงทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะครับ
สามชั้นใช่ไหมครับ
โดยชั้นแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชประวัตินะครับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบนะครับส่วนชั้นที่สองเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ อืม
นวัตกรรม
ครับ
นะครับด้านการเกษตรนะครับวิวัฒนาการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อื
นะครับแล้วก็ส่วนชั้นที่สามเนี่ยจะรวบรวมเรื่องของประติมากรรมเรื่องของภาพวาดนะครับจากศิลปินนะครับศิลปินทั้งหมดที่เนรมิตรังสรรค์ภาพพวกนี้ในช่วงที่รัชกาลที่เก้าท่านเสด็จสวรรคต
ม ครับ อื
นะครับ ส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนหลักการทรงงาน
มครับ
หลักการส่งงาน
นะครับซึ่งรวบรวมตัวหลัก
อ๋อเป็นซุ้มหลักการทรงงานนะครับ
หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งยี่สิบเจ็ดข้อนะครับซึ่งตรงนี้เราเห็นประติมากรรมที่เป็นรูปของรวงข้าว
อ๋อนี่คือรวงข้าวนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยเป็นหลัก
อ่าใช่ครับผม นะครับ อ่าซึ่งทั้งยี่สิบเจ็ดข้อนะครับก็จะอยู่ในต้นข้าวแต่ละต้นนะครับรวมไปถึงเราจะมีตัว interactive ให้น้องๆได้
การทรงงาน อ๋อ ครับ
ลองสัมผัสกัน
อื
นะครับ
ม
เข้าเข้ามาชมได้นะครับน้องๆนะ
นี่นะครับ
ชมงาน
เป็นหลักในการทรงงานนะครับเราอาจจะ ไม่เจาะลึกนะครับเพราะเวลาเรามีจำกัดนะครับถ้าพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านสนใจก็มาเที่ยวชมได้นะครับ
อ่าใช่ครับ อาใช่ ครับให้เจาะลึกก็ได้นะครับแต่ขอเวลาอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ โอ้ครับ
นะครับ <laughs> ลองสัมผัสได้ครับน้องลองจิ้มดู
ครับ
นี
ได้ครับ
น้องๆลองลอง
่อ๋อลองเล่นได้เลยนะครับน้องๆ
เล่นได้เลยนะครับ
จริงๆก็จะเป็น หลักการทรงงานเหล่านี้ครับจริงๆก็ เรียกว่าเราได้ถูกนำไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันเราประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นจุดที่เหมือนเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ
เป็นหลักการทรงงานที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ เรื่องของ ความพอเพียงนะครับอ๋อ
ครับ
ครับ
เชิญครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไป
เราอาจจะแค่คร่าวๆนะ
ชม คร่าวๆนะครับโดยรอบนะครับ
ก็
เพราะพื้นที่เราค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะครับ
กว้างขวางแล้วก็ น่าสนใจมากเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถ้าผู้ชมไลฟ์สดทางบ้านสนใจเนี่ยเชิญได้
ด้านหน้าที่เห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปตัว เกษตรกรเครือข่ายของพิพิธภัณฑ์
อ๋อตรงนี้ครับ
การเกษตรแห่งนี้นะครับซึ่งจริงๆก็ในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้อะไรต่างๆพวกนี้ครับเราจะมีเกษตรกรที่คอยมาสนับสนุนองค์ความรู้แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับจริงๆในมุมตัวโซนนี้ครับเราจะให้เห็นเรื่องของ
ครับ
พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้าซึ่งซึ่งจริงๆท่านเนี่ยแทบจะเดินทางไปทุกภูมิภาคของประเทศหรือทุกมุมในแผนที่
ครับ
นะครับไม่มีตรงไหนที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านไม่เคยเสด็จผ่าน
ใช่ครับท่านเสด็จไปทุกที่เลยนะครับที่พี่น้องประชาชนคนไทยอยู่นะครับท่านก็จะเสด็จไปนะครับ
นะครับโอเค ใช่ครับ อย่างที่เห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพเรื่องของการทรงงานอันนี้จะเป็นโซนในส่วนของภาคกลางครับที่ท่านเสด็จไป
นี่ครับ อันนี้คือภาพ มาครับน้องๆเข้ามาชมได้เลยครับ
เข้าไป ตามพี่เอ๋เลยนะฮะ
นะฮะ แทบจะทุกจังหวัดนะครับ
อ่าน้องๆตามพี่เข้าไปเลย
แทบจะทุกจังหวัดอ่าแล้วก็อันนี้ที่ท่านเสด็จมาก็คือ สถานที่แห่งนี้เลยนะครับพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะครับซึ่งท่านเสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดนะครับตัวพิพิธภัณฑ์เกษตรในเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ
อ๋อ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นจุดที่เรายืนนะครับถ่ายภาพกันนะครับที่ผ่านมานะครับตรง
อ๋อนี่ครับพระองค์ทรงเสด็จมาเปิดป้ายที่นี่ด้วยใช่ไหมครับเมื่อปีสี่ห้านะครับ
ป้ายพิพิธภัณฑ์การเกษตร ครับ
ก็เป็น
เกิดกันหรือยังครับน้องๆ
ไปต่อเลยครับต่อเลยก็ได้ครับ
ปีสี่ห้าอ่าไปนะครับต่อเลยครับ
ไปเราไปต่อก่อน
ด้านนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับก็คือ ในภาพรวมของรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็คือ โซนสนองพระราชนิพพานนะครับซึ่งเราจริงๆเราเรื่องของการทรงงานรัชกาลที่เก้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามี มีอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่ข้างกายท่านตลอดก็คือ รัชกาลที่สิบนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะครับโซนในโซนนี้ก็จะพูดถึงพระราชประวัติแล้วก็เรื่องของ
ครับ
การทรงงานของท่านนะครับที่เป็นเรื่องของการ
อ่า เดี๋ยวเรา
สนองพระราชปณิธาน
เข้าไปชมกันเลยครับพี่บิ๊กครับ
นะครับเชิญครับ โซนนี้ก็จะให้เห็นเรื่องของพระราชประวัตินะครับของท่านนะครับในการ เรียกว่าการทรงงานต่างๆนะครับเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขี่ม้าเรื่องของอะไรในการเข้าไปถึง ภูมิประเทศที่มันค่อนข้างยากลำบากนะครับแต่ท่านก็เสด็จไปเพื่อ
อืม ครับ
พระสงฆ์นิกรชาวไทยของท่านนะครับ
โซนพระราชกรณียกิจนะครับอันนี้เป็นพระราชประวัติ
ครับ ราชประวัติ
นะครับ โอ้โห น้องๆเข้าไปดูได้เลยครับน้องๆภาพประวัติต่างๆนะครับอันนี้เป็น ของ
รัชกาลที่สิบ
รัชกาลที่สิบครับ
ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ
ในเรื่องของการทรงงานต่างๆนะครับ
เป็นภาพพระราชประวัติการทรงงานนะครับ
ครับ
ไปครับไปชมกันต่อเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพตอนท่านเสด็จขึ้นครองราชย์นะครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเฉพาะพระราชกรณียกิจด้านการเกษตรของท่านนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยพระราชกรณียกิจของท่านเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายด้านเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเราก็จะพยายามรวบรวมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรก็จะเห็นว่ามีโครงการต่างๆของท่านเนี่ยหลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับโครงการเกษตรวิทยานะครับ
ครับ ครับ
อ่า แล้วก็นะครับอันนี้ก็ นะครับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญที่เราเห็นข้างหน้านะครับอันนี้ท่านก็ เรียกว่าสานต่อนะครับในส่วนของโครงการตรงนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ให้ เห็นถึงนะครับเคียวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านใช้นะครับ ในในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอันนี้
อื ม
นะครับเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับที่ท่านกำลัง
ครับ
เกี่ยวข้าวนะครับ
ครับ เรียกได้ว่าเป็นยกมาเฉพาะพระราชกรณียกิจในด้านของการเกษตรนะครับมาให้ได้ชมกันนะครับ
ไปเราไปต่อกันเลยครับ ขึ้นชั้นสองไหม
มี แปลงนาข้าวให้เห็นด้วยนะครับจำลองให้
ใช่ครับ
มีจำลอง
น้องๆได้ชมนะครับ
หลังจากเรานะครับเราแวะกันมาที่โซนที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่สิบกันแล้วนะครับเดี๋ยว
ต่อ
ครับ
ขออนุญาตกลับไปในโซนที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่เก้ากันต่อ
ครับ
นะครับ
ทางไหนครับพี่บิ๊กครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นโซนวิถีเกษตรของพ่อครับอันนี้ก็จะให้เห็นถึงโครงการพัฒนาต่างๆที่รัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านท่านทำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของ ดินเค็มนะครับแก้ปัญหาเรื่องของ
ครับ
หญ้าแฝกรวมไปถึงเรื่องของโครงการต่างๆยกตัวอย่างเช่นโครงการเขาหินซ้อนนะครับที่มี เรียกว่าพื้นที่เนี่ยมีหินมากมายตามชื่อเลยเขาหินซ้อนนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าเหมือนท่านเนี่ย
ครับ
ทรงพัฒนาอะไรแล้วก็ใช้กุศโลบายด้านไหนในการแก้ปัญหาให้กับ ประชาชนชาวไทย
อื
นะครับ
มตรงนี้คือโซน
อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตคร่าวๆนะครับอ่าอย่างที่เราเห็นซ้ายมือนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนห้องวิจัยจำลองอย่างหนึ่งของท่านนะครับห้องวิจัยของท่านก็คือตัวโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา
ครับ อ่า คร่าวๆ ครับ อ
นะครับเหมือนืใช้พื้นที่บ้านตัวเองนะครับในการเริ่มต้นของการแก้ปัญหานะครับเราก็จะเห็นตัวนี้เลยรถไถที่เราน่าเรียกว่าน่าจะเป็นคันแรกของประเทศ
ม ครับ ครับ
นะครับอันนี้เรามีชื่อว่าควายเหล็กนะครับนี่จำลองมาให้ดูนะครับของจริงน่าจะอยู่ที่สวนจิตรลดา
ควายเหล็กนะครับอ๋อ ครับ
นะครับอันนี้ภาพที่เห็นนะครับก็เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ท่านนะครับส่งควายเหล็กตัวนี้
ครับ อื
นะครับ
ม
แล้วก็ผลิตผลต่างๆที่เกิดจากโครงการสวนพระองค์นะครับเราก็ด้านนี้เลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของโครงการหลวงนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราเห็นในห้างสรรพสินค้าหรือว่าตัว เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก็จะถูกนะครับผลิตออกมาเป็นตรงนี้
ครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆก็คือช่วยเหลือนะครับประชาชนนะครับชาวเขานะครับซึ่งอดีตเนี่ยเขาปลูกฝิ่นกัน
อ๋อครับ
นะครับท่านใช้กุศโลบายก็คืออ่ะให้ปลูกนู่นปลูกนี่เพื่อให้เกิดรายได้นะ
ครับ เพื่อให้ชาวเขาไม่ต้องไปปลูกฝิ่นใช่ไหมครับอ่าท่านก็สร้างรายได้สร้างอ่าให้
ใช่ใช่ครับ ครับ
ทำเกษตรนะครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าอย่างยกตัวอย่างตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคล้นะครับเราก็จะ
ห้วยห้องไคล้นะครับจำลองมา
จำลองศูนย์ศึกษาการพัฒนาศูนย์ต่างๆไว้นะครับอันนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้หญ้าแฝกนะครับ
อ่าห้วยห้องไคล้นะครับก็จะเป็นเรื่องของหญ้าแฝกใช่ไหมครับ
เราก็จำลองให้เห็น ใช่ครับผมเด็กๆรู้จักไหมครับหญ้าแฝกอ่า
ป้องกันดิน โอ้โหนี่ครับพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านมาดูพร้อมๆกับน้องๆจากโรงเรียนท่ามะขามเลยครับนี่ครับหญ้าแฝก
นะครับ นะครับ อันนี้ ให้เห็นนะครับว่ารากของเขาอ่า
ทำไม ทำไมพระองค์ถึงให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อยึดหน้าดินนะครับมาดูกันเลยครับนี่ครับโอ้โหรากของหญ้าแฝกลึกลงไปในดินเลยนะครับประมาณเมตรกว่าๆได้เลยใช่ไหมพี่บีครับ
ครับผมอันนี้ไม่ต่างกับเสาเข็มครับที่เราใช้ยึดหน้าดินนะครับดูจากความลึกนะครับเสาเข็มดีๆนี่เองนะครับ
อ๋อ โอ้นะครับก็คือช่วยยึด
อ่า
ป้องกันดินไม่ให้พังทลาย
ป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับนะครับมุมอีกด้านหนึ่งที่เราเห็นก็คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างน้ำสร้างป่านะครับสร้างคุณภาพชีวิตต่างๆนะครับเรียกว่ามากมายเลยด้านขวามือถัดไปนะครับก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อน
ครับ เขาหินซ้อน
นะครับ ตามชื่อเลยในอดีตเนี่ย
ครับ
หินมันซ้อนกันมากเลยหลายก้อนเลยนะครับแล้วก็ถูกพัฒนาเป็นพื้นที่เรื่องของการจัดการพื้นที่นะครับให้เกิดประโยชน์
มีเขาชะงุ้มบ้างไหมครับเรารู้จักป่ะครับเขาชะงุ้มนะบ้านเราเนี่ยนะโพธาราม
อืม เขาชะงุ้มรู้จักนะราชบุรี
บอกไม่รู้จักตีเลย
นะครับโอ้โหก็ยกมาหลายๆศูนย์เลยนะครับมาจำลองให้ชมที่นี่นะครับมีเขาหินซ้อนนะครับ
นะครับ อ่าใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบนิเวศของป่าชายเลน
อันนี้ระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับ
นะครับ อ่าอ่าวคุ้งกระเบนนะครับก็เข้ามาเรียนรู้กันได้ครับแล้วก็จะมีวิทยากรในการให้ข้อมูล
อ่า
นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา
ในแต่ละศูนย์ที่จำลองใช่ไหมครับ
ครับ ต่อไหม
ไปต่อกันเลยครับโอ้โห มีหลายศูนย์มากๆเลยนะครับที่จำลองอยู่ที่นี่นะครับ
อันนี้ก็เป็นศูนย์การพัฒนาห้วยทรายนะครับ
นี่ครับ ห้วยทรายนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
ครับ จริงๆห้วยทรายเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของสิงสาราสัตว์ต่างๆระบบนิเวศที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแต่ว่าพอผ่านไปหลายปีเนี่ยตัวประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เองนั่นแหละที่เป็นเรื่องของการถางป่านะครับทำให้
อืม
ป่าเนี่ยเสื่อมโทรมนะครับท่านก็
ครับ
นะครับเข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้นะครับ
อืม มาครับต่อไปเลยครับ
ต่อไปเลยครับ
นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะพาขึ้นไปดูกันที่ชั้นสองนะครับในเรื่องของ
ครับ
นะครับนวัตกรรมเรื่องของวิวัฒนาการของเกษตรนะครับ
ครับ
การเกษตรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับรวมไปถึงคอนเซ็ปต์ในอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชั้นสองกันครับ
ไปครับไปชั้นสองกันเลยนะครับ ตอนนี้ชั้นแรกนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านนะครับก็มาเที่ยวชมที่นี่ก็จะได้รายละเอียดลึกๆนะครับก็สามารถเจาะลึกได้นะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอีกนิดนึงได้ไหมครับ <laughs> ชั้นชั้นหนึ่ง
ตรงนี้ คืออะไรครับพี่บิ๊กครับ
อ่าตรงนี้ที่เราเห็นแขวนแขวนกันตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของนะครับรางวัลนะครับ
อ๋อ
นะครับลองลองทายกันดูว่าเป็นรางวัลของใคร
อ่ารางวัลของใครครับน้องๆครับ
รางวัล
พอรู้ไหม
ดูจากรูปบน นะครับ อ่าได้รับนะครับการยกย่องจากนานาชาติเลยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ดินนะครับ คนแรกของโลกแล้วก็ของของของไทยนะครับ
คนแรกนะครับของโลกและของไทยด้วย
อ่าอันนี้ก็จะเป็นรางวัลต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านท่านได้รับมานะครับผมก็คือได้รับการยอมรับจากนานาชาติเลยนะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ
สิ่งประดิษฐ์
ด้านนี้ก็จะเป็นนวัตกรรม
นวัตกรรม
ต่างๆนะครับ
อ่า
ของท่านเนี่ยจริงๆเรียกว่าเรื่องของสิทธิบัตรจดบ้างไม่จดบ้างเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าท่านมีสิ่งประดิษฐ์ค่อนข้างหลากหลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอ่าเป็นเครื่องเครื่องกลเติมอากาศเข้าไปในน้ำนะครับคืออะไร
ครับ อ่า
คุ้นกันไหม
อ๋อทำอะไร
อ่า
ไว้ทำไว้สำหรับทำอะไร
อ่า
เพิ่มออกซิเจนในน้ำ
อ
อ่
น้ำ
่าใช่ครับตัวนี้ก็คือก
านี่ครับกังหันน้ำชัยพัฒนา
กังหันน้ำชัยพัฒนาถ้าเราเดินเข้ามาในอาคารเราก็จะเห็นตัวเครื่องนี้ตีน้ำอยู่นะครับก็เป็นกุศโลบายของท่านนะครับก็คือเติมอากาศ
ครับ อ่า
เติมอากาศในน้ำ
โดยวิธีการตีน้ำนะครับเปลี่ยนจากน้ำเสียให้เป็นน้ำปกติได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องต่างๆเลยเครื่องกลเติมอากาศนะครับอัดอากาศแล้วก็เรื่องของการกลั่นน้ำมันต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแค่บางส่วนให้เห็นนะครับ โอเค อ่ารถคันนี้ถามว่ารถใครมาจอดใช่รถพี่บิ๊กหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นรถนะครับ สมัยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จทรงงานกับ สมเด็จย่า
ครับ
นะครับ อันนี้เป็น
เป็นรถที่พระองค์ทรงงานกับสมเด็จย่าใช่ไหมครับพี่บิ๊กครับ
ใช่ครับอันนี้ของจริงครับ จะเห็นว่าเวลาเวลาเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยครับในหลวงท่านก็จะเป็นคนที่ขับ
อ๋ออันนี้คือของจริงเลยนะครับ
นะครับแล้วก็สมเด็จย่าท่านก็จะนั่งข้าง
ครับ
ถามว่าทำไมขับทำไมต้องขับเองทำไมท่านท่านนั่งหลังเราให้คนขับ ให้ได้ไหมนะครับ
ครับ
ก็คือว่านะครับจากที่ได้รับการบอกเล่ามานะครับก็คือท่าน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 ชอบนะครับที่จะนั่งด้านหน้าเพื่อที่จะได้เห็น มุมรอบด้านนะครับแล้วก็จะได้มองเห็นปัญหาของ
อืม
พื้นที่ที่ท่านไปนะครับเพื่อเพื่อที่จะนำไปแก้ปัญหานั่นเองนะครับ หลายคณะที่เข้ามาก็จะพยายามมองเลขทะเบียนครับแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคกันเราก็ลองดูได้ครับ
นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถพระที่นั่งเลยนะครับพระองค์ก็ทรงขับเองเลยนะครับคันนี้โอ้โห
ครับรถพระที่นั่งครับ
เดี๋ยวให้อย่างนั้นเอายังไงดีเพราะเดี๋ยวมีชั้นสอง
ชั้นสองครับ
เพราะผู้ชมไลฟ์สดน่าจะเวลาไม่พอ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวยังไง
เวลาเราอาจจะมีน้อย
ให้ทาง น้องเก่งพาน้องๆขึ้นไปชม
ครับ
ได้ครับ
ต่อนะครับเดี๋ยวทางเราก็เดี๋ยวจะ
อ่า
ทำ
เราอาจจะ ปิดไลฟ์สดก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ นะแล้วเดี๋ยวค่อยตามไป
เวลาเรามีจำกัดเดี๋ยวเราจะพาน้องๆขึ้นไปชมชั้นสองต่อนะครับงั้นเดี๋ยวเราขอสอบถาม ความรู้สึกของน้องๆสักนิดนึงครับอาจารย์ครับเชิญทางนี้เลยครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตขอบอ่า
อาจารย์
ครับ ครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวอ่าน้องๆเชิญทางนี้เลยครับน้องๆเชิญมาอยู่ด้วยกันเลยนะครับอ่าพี่ชพกรด้วยนะครับอ่าเข้ามาอยู่ด้วยกันนี่นะครับเดี๋ยวเราจะ
แนะนำตัว
มาลาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดไปพร้อมๆกันแล้วก็ขึ้นไปชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ต่อนะครับเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะ จบไลฟ์สดของเรานะครับเดี๋ยวให้ อาจารย์กับน้องๆนะครับอ่าเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวสักนิดนึงนะครับมาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังไม่ยังไม่ได้รู้จักกันเลยนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวแล้วก็ทักทายพี่น้องที่ชมไลฟ์สดสักนิดนึงครับ
อ่าสวัสดีครับผม ชื่อเล่นชื่อนิกนะครับชื่อจริงชื่อชาตรีสาลีฉันครับเป็นครูจากโรงเรียนท่ามะขามวิทยาครับวันนี้ก็ได้พานักเรียนในโรงเรียนเนี่ยครับมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็มีอะไรที่ หลากหลายมากมายเลยเพราะว่าตัวผมเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็อยากจะเชิญชวนครับคนที่ดูอยู่นะครับ ให้มาเยี่ยมชมมาดูพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับให้ ลึกซึ้งมากกว่านี้ครับ ขนาดนี้แค่เดินผ่านๆมาก็ยังยังรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับพระองค์ท่านเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ครับ อ่าครับ คือสิ่งที่เราอาจจะ
ไม่เคยรู้มาก่อนใช่ครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมครับก็มารู้ที่นี่นะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ โอเคครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยว ขอถามความรู้สึกของน้องๆสักหนึ่งท่านนะครับมาวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับน้องๆครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
อ่าแนะนำตัวก่อนครับแนะนำตัวสักนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโน้ตนะครับ หรือ นายอนุพัฒน์ทองใหญ่ครับ เป็นตัวแทนจากโรงเรียนท่ามะขามวิทยามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์
ครับ
การเกษตรนะครับ
อยู่อยู่อยู่ชั้นอะไรล่ะครับอยู่ชั้นมห้าแล้วนะครับโอเคครับ
มห้าแหละครับ ก็
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่มาที่นี่
ก็ได้ความรู้อะไรหลายอย่างเลยครับที่ไม่ได้เคยเรียนรู้อะไรมาก่อน
ครับ อ๋อ
ก็แบบได้ความรู้มากมายแบบเดินเดินผ่านก็ได้เห็นอะไรนวัตกรรม
ครับ
ที่พระองค์ทรงทำมาครับ
อืมเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมว่าพระองค์ทรงทำอะไรบ้างนะครับทั้ง
ใช่ครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชมด้านบนเป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยนะครับพระองค์ก็ทรงทรงงานร่วมกันมาโดยโดยตลอดนะครับ น้องอยากจะ
เชิญชวน
ฝากอะไรกับพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านไหมครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับ เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์การเกษตรได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับไปก็บอกเพื่อนๆนะไปเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังแล้วก็เชิญเพื่อนมา
อ่า อ่าเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็
ครับ
วันนี้นะครับก็
ก็
ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันพัฒนาที่หนึ่งนะครับกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับก็ได้พา น้องๆจากโรงเรียนท่ามะขามนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆจากโรงเรียนท่ามะขามนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับที่มาเที่ยวชมงานในวันนี้มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่พี่บิ๊กนะครับพิธีกรของเราที่จะพาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ในวันนี้นะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นช่วงท้ายของการไลฟ์สดแล้วนะครับ
ครับ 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 ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับ
ครับ
อย่าลืม กด
ไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์นะกด subscribe นะครับ
กดติดตาม
ครับ
เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ
อาสาพระราชทานของเรานะครับ
เราก็จะพาชมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับหรือพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
ถ้ามีปัญหาเดือดร้อนครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับสามารถคอมเมนต์เข้ามา
ครับ ครับ
ในเพจโรงเรียนจิตอาสานะครับเราจะมีจิตอาสาพี่น้องจิตอาสาที่อยู่ทั่วประเทศเลยนะครับคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับ
และก็วันนี้เราทั้งหมดเลยนะครับมา
ครับก็
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เราก็ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ครับ
ครับ
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่ได้ทรงพระราชทานโครงการดีๆแบบนี้นะครับจิตอาสาพระราชทานจิตอาสาเก้าศูนย์สี่นะครับที่มาพาน้องๆเยาวชนของเราแล้วก็มาพาพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านมาชมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะเดี๋ยวน้องๆก็จะขึ้นไปชมต่อผู้ชมและสดทางบ้านถ้าสนใจก็
ครับ ใช่แล้วครับ มาเที่ยวชมได้ครับ
มาชมได้นะครับ
ที่นี่ที่ไหนนะครับพี่บิ๊กครับ
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดปทุมธานีครับ
จังหวัดปทุมธานีครับสำหรับวันนี้เราทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์กันต่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา